ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย แล้วก็วางใจให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้ละไม่ได้ก็ขอให้หยุดขณะที่เรากำลังเจริญสติ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว หายใจยาว หายใจเข้าสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ เขาเรียกว่ารู้ทั้งหายใจเข้าหายใจออก เขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม เราทำอย่างไรถึงจะสร้างความรู้ตัวตรงนี้ ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยง จนเอาไปใช้การใช้งานเอาไปอบรมใจของเราได้ จนเห็นใจคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามได้ เราก็จะเข้าใจในความหมายในคำสอนของพระพุทธองค์ คำว่าอัตตาอนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ สมมุติวิมุตติเป็นลักษณะอย่างนี้ อนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ วิญญาณในกายหรือว่าตัวใจของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจของเรา ถ้าเขาไม่เกิดเขาก็นิ่ง ถ้าเขาไม่มีกิเลสเขาก็ว่าง แต่เวลานี้ทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึด สารพัดอย่างทั้งเป็นทาสกิเลส ท่านถึงให้เจริญสติ เข้าไปอบรมใจ แล้วก็รู้จักแก้ไขใจของเราด้วยการสร้างตบะบารมี เรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียร ให้มีให้เกิดขึ้น เรามีความรับผิดชอบหรือไม่เรามีสัจจะกับตัวเองหรือเปล่า เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่ เรารู้จักการขัดเกลารู้จักละกิเลสหรือเปล่า ศรัทธา นั้นมีอยู่แต่ขอให้เป็นศรัทธาที่เกิดจากการเจริญภาวนา รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ไม่ใช่ว่าศรัทธาแบบหลงงมงาย เราก็ต้องพยายามแก้ไขเราแก้ไขชีวิตของเรา แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผยเอามาจำแนกแจกแจง การเจริญสติเป็นลักษณะอย่างนี้สติที่ต่อเนื่องกันเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่เกิดเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดอย่างไรเรารู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักควบคุมได้ระดับไหน แล้วก็ขันธ์ห้าซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมมีอะไรบ้างที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์กองรูปกองร่างกายแล้วก็กองนามกองรูปทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่เป็นทางผ่าน ถ้าเรามีสติคอยสังเกต ใจของเราเราก็จะเห็นใจของเราเกิดความยินดียินร้ายผลักไสหรือว่าดึงเข้ามาหรือไม่ ทั้งความอยากทั้งความไม่อยาก ความเกิดของใจนั่นแหละคือความหลงอันละเอียดที่สุด ของดีมีอยู่ในกายของเราเราพยายามค้นคว้า พยายามทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ขณะที่กำลังกายของเรายังมีกำลังอยู่หมดกำลังหมดลมหายใจ มีแต่เรื่องบุญกับเรื่องบาป เราก็ต้องพยายามละบาปสร้างบุญเจริญกุศลท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในปัจจัยสี่ให้รอบรู้ในโลกธรรมให้รอบรู้ในเรื่องของหลักของอริยสัจความจริงอันประเสริฐการเกิดการดับของใจ การคลายความหลงทำไมใจถึงหลงทำไมใจถึงเกิดกิเลสหยาบเป็นอย่างนี้กิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้ การเจริญสติที่ต่อเนื่องถ้าเรารู้เท่าทันการเกิดการรวมกันร่วมของใจกับขันธ์ห้าใจก็จะหงายขึ้นมาใจก็จะดีดออกหรือว่าแยกรูปแยกนามกำลังสติของเราก็จะตามค้นคว้ากำลังสติของเราก็จะเริ่มเป็นมหาสติมหาปัญญาค้นคว้า ให้รู้แจ้งเห็นจริงทุกอย่างจนไม่มีอะไรที่จะค้นคว้าสติปัญญาของเราถึงจะหยุด นั่นแหละที่ท่านบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนตนตัวแรกคือตัวสติที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ ตนตัวที่สองก็คือตัวใจ ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล เห็นความเป็นจริงในร่างกายของเรา ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตของเราไม่มีใครที่จะดำเนินให้เราได้ มีอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไข เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามยังสมมุติของเราให้ไม่ให้ได้ลำบาก ให้ความเป็นอยู่ของเรา ให้อยู่ดีมีความสุขจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจ สมมุติวิมุตติก็อยู่ด้วยกันใจกับกายก็อาศัยกันอยู่แต่เขาก็ยัง จำแนกแจกแจงได้ด้วยสติด้วยปัญญาถ้าเราแยกแยะไม่ได้เขาก็รวมกันไปเป็นสิ่งเดียวกัน เราก็คิดว่าเราคิดเราทำเป็นของของเราทั้งที่รู้ มันหลงอยู่ในความรู้อยู่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติหรือว่ามาสร้างผู้รู้ตัวใหม่เข้าไปเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล ต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ขยันในการทำความเข้าใจขยันในการละกิเลสขยัน ในการ วิเคราะห์ มองทะลุปุโปร่งว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินเราก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันพากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ